ชิ้นแบบนี้นะคะ อืม สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเอารูปตัวอย่างให้ดูนะคะ รูปตัวอย่างเราจะจัดเป็นชุดไหนให้ดูนะคะ ของเรามีให้เลือกหลากหลายรูปแบบนะคะ เป็นชุดชุดชุด อ่า เจอแล้วเป็นชุดนี้ค่ะ นี่นะคะ ชุดนี้นะคะ ได้ของทั้งหมดในภาพนี้เห็นฝาไหมคะ ฝาชัดเจนขึ้นนะคะ อ่า เป็นชุดเตาขนมครกรุ่นฐานสแตนเลสนะคะ ตัวนี้จะไม่มีสายพ่วงแก๊สนะคะ เฉพาะเตาอย่างเดียว เดี๋ยวจัดให้ชมค่ะว่าหน้าตาของงานจะเป็นแบบไหนนะคะ สวัสดีค่ะ ดูเตาขนมครกรุ่นฐานสแตนเลสของเรานะคะ วันนี้จะเป็นชุดหนึ่งเตานะคะ แล้วก็จะมีเป็นที่กั้นลมสแตนเลสไปด้วยนะคะ เตาตัวนี้นะคะ เป็นเตาสแตนเลสนะคะ กล่องเขาทำจากสแตนเลสค่ะ กล่องสแตนเลสปากกว้าง สิบสาม นิ้วนะคะ ดีไซน์งานของเรานะคะ เขาจะมีคิ้วเสริมแบบนี้นะคะ ด้านในมีไส้แก๊สเรียบร้อยนะคะ ไปพร้อมกับวาล์วนะคะ มียางรองขาเตา ไล่มาเลยค่ะ ในชุดหนึ่งเตาก็จะได้พิมพ์นะคะ พิมพ์ขนมครกนะคะ หนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็ฝานะคะ ฝาสแตนเลสนะคะ ฝาสแตนเลสหูจับสแตนเลสแบบนี้ค่ะ หนึ่งชิ้น แล้วก็เป็นที่กั้นลมใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีเป็นที่กั้นลมค่ะ ที่กั้นลมตัวนี้เป็นสแตนเลสนะคะ เป็น เป็นในรูปแบบของเตาเดี่ยวนะคะ สามารถพับได้ทำจากสแตนเลสนะคะ ตัวนี้ก็สแตนเลส ฝาสแตนเลสที่กั้นสแตนเลสค่ะนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้คือหนึ่งชุดนะคะ อ่า ชุดนี้จะไม่มีสายนะคะ จะเอาเฉพาะเตาอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะประกอบให้ชมนะคะ เอาพิมพ์ขึ้นมาวางบน บนเตาได้เลยค่ะ อ่า ตัวนี้พิมพ์ใช้มาตรฐาน ยี่สิบแปด หลุมนะคะ สิบสาม นิ้วนะคะ พิมพ์ใหม่ยังไม่ได้เผานะคะ ก่อนใช้ให้เผาก่อนนะคะ แล้วก็จะมีฝาหนึ่งชิ้นนะคะ ฝาสแตนเลสนะคะ อ่า แล้วก็จะมีเป็นที่กั้นลมค่ะ ที่กั้นลมสแตนเลสนะคะ สำหรับเตาเดี่ยวหนึ่งชิ้นแบบนี้นะคะ อืม pattern งานของเขาจะเป็นไซส์นะคะ มาตรฐานที่จะเข้าพอดีกับ pattern งานของที่ร้านพอดีนะคะ แล้วก็ตัวอุปกรณ์เสริมนะคะ อะไหล่เสริมจะมีเป็นแผ่นกระจายความร้อนนะคะ แผ่นกระจายความร้อนตัวนี้สามารถสั่งเพิ่มเติมได้นะคะ เรามีแยกจำหน่ายเช่นกัน สามารถสั่งเพิ่มแล้วก็ส่งพร้อมกันได้สำหรับแผ่นกระจายความร้อน แต่ว่าในชุดจะไม่มีแผ่นกระจายความร้อนนะคะ ตัวนี้ลูกค้าต้องแจ้งเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ถ้าต้องการที่จะซื้อแล้วส่งพร้อมกันนะคะ อืม ครบแล้วตัวนี้ชุดหนึ่งเตาค่ะ ถ้าถูกใจแคปภาพไว้นะคะ แล้วทักเรามาได้เลยทางร้านมีบริการจัดส่งให้ถึงบ้านค่ะ ชุดเตาขนมครกรุ่นฐานสแตนเลสนะคะ ชุดหนึ่งเตาค่ะ ตัวนี้เป็นแบบที่ไม่มีสายนะคะ